สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้จะพามาชม การขยายพันธุ์เผือกหอมกันค่ะ มาติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ เผือกหอมเราก็สามารถขยายพันธุ์ได้หลายอย่างค่ะ วันนี้เราจะมาผ่าหัวเผือกกันค่ะ โดยใช้แม่เผือกค่ะ เราก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ชิ้นแค่ไหนก็ได้ค่ะ เราก็จะผ่าเหมือนหัวบอนสีค่ะ เขาจะทำเหมือนหัวบอนสีทุกอย่างค่ะ การขยายพันธุ์แบบนี้ก็ง่ายมากค่ะ ประหยัดเวลาและลดต้นทุนด้วยค่ะ และเขาจะมีหัวออกมาเหมือนปกติค่ะ ทำง่ายๆค่ะ เราก็หั่นไปเรื่อยๆค่ะ ชิ้นแค่ไหนก็ได้ค่ะ หั่นไปเรื่อยๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็หากล่องมาใส่ค่ะ ดินที่เรามาก็ดินปลูกผักค่ะ รดน้ำตามลงไปเลยค่ะ พอชุ่มค่ะ แล้วเราก็นำเผือกไปเรียงไว้ค่ะ วางตะแคงค่ะ ค่ะ เรียงไปเรื่อยๆค่ะ เราก็เรียงไปเรื่อยๆค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็นำไปเก็บไว้ที่ร่มค่ะ หรือที่ที่ไม่มีแสงแดดค่ะ รดน้ำตามอีกทีค่ะ แล้วเราก็ปิดกล่องให้สนิทค่ะ นำไปวางไว้ที่ร่มค่ะ ผ่านไปประมาณ 2 อาทิตย์ค่ะ เปิดกล่องดูได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในเขาเป็นอย่างไรค่ะ เขาจะงอกหรือไม่งอก เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะ เขาเริ่มแทงหน่อแล้วค่ะ มีรากด้วยค่ะ เราจะเอาไว้นานกว่านี้ก็ได้ค่ะ หน่อเขาออกมาแดงๆแล้วค่ะ ถ้าเรามีกล่องใหญ่ๆ และเราก็ไว้นานกว่านี้ได้ค่ะ ให้หน่อเขาแทงออกมาเยอะกว่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็นำไปชำในกระปุกค่ะ ออกรากค่ะ ยังไม่ออกเขาก็มีตาออกมาแล้วค่ะ เราต้องไว้นานกว่านี้ค่ะ เรารีบเอาออกไปค่ะ เราจะต้องไปชำต่อค่ะ ให้เขาแตกยอดค่ะ อันนี้ที่เรานำมาชำต่อในกระปุกโยเกิร์ตค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูรากของเขาค่ะ รากของเผือก หน่อเขาจะแตกเยอะไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน วิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ง่ายมากค่ะ ขนาดเราลองผ่าครั้งแรกยังเป็นขนาดนี้เลยค่ะ รากค่อนข้างเยอะค่ะ ค่ะ รากเยอะมากค่ะ รอยหัวที่เราผ่าไว้ค่ะ แล้วเขาจะทิ้งหัวเดิมค่ะ เขาจะเน่าไป หัวใหม่เขาแตกออกมาแล้วค่ะ เดี๋ยวหน่อใหม่เขาก็แตกมาแทนที่หน่อเก่าค่ะ ที่เราผ่าไว้ค่ะ เขาจะเหมือนบอนสีทุกอย่างเลยค่ะ การผ่าของเขา เขาสามารถมีหน่อใหม่ได้ค่ะ ค่ะ เผือกที่เราผ่าไว้ การเพาะ พันธุ์และขยายพันธุ์แบบนี้ ก็ทำง่าย ลดต้นทุนการผลิต และ ลดระยะเวลาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเผือก เราลองเฉือน ออก เนื้อเขายังเป็นเผือกค่ะ เผือก 100% ค่ะ ค่ะ เขาจะทำเหมือนบอนสีทุกอย่างค่ะ ทำง่ายด้วยค่ะ แบบนี้เราก็ไปชำต่อได้ค่ะ ให้เขาแทง ยอดและหน่อขึ้นมาค่ะ พอเขาแทงหน่อขึ้นมา เขาก็จะมีใบค่ะ ทำง่ายมากเลยค่ะ เผือกค่ะ รากเยอะทุกต้นเลยค่ะ อันนี้ปลายเผือก เขาจะเน่าค่ะ แล้วหัวใหม่เขาก็จะแตกออกมาค่ะ แทนที่ค่ะ แบบนี้ค่ะ ก็ได้เป็นเผือกหัวใหม่เลยค่ะ แบบนี้ทำได้ 100% ค่ะ ขอบคุณค่ะที่มารับชมแล้วเจอกันคลิปหน้า ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ